เออถ่ายหม้อมือก่อน ดวงออกดวง ซอยเท้าน้ำลูกซ้ายขวาซ้ายนะ เอายิ้มยิ้ม แปมยิ้มหน่อยแปมแปมแปม แปมมาลี่ยิ้ม เอาไม่เล่นยิ้ม เชลยิ้มเชล น้องพอดยิ้มน้องพอด เอาซอยเท้าด้วยลูก
ก็ทางของมันก็ไม่ยอมแพ้ อ้าวปรบมือแพ้ทุกขบวนนะครับ ไม้ลายมือเป็นยังไงสีแดงกับสีน้ำเงิน สีแดงโอ้สีแดงก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันสวยงามครับ ตอนนี้กำลังแปรรูปขบวนของดรัมเมเยอร์นะครับมีทั้งรุ่นใหญ่มีทั้งรุ่นเล็กและรุ่นจิ๋ว และก็จิ๋วสุดๆอีกนะครับ ไล่ตั้งแต่ป หกจนถึงอนุบาลนะครับ นี่แหละครับความสามารถของบุตรหลาน ของนักเรียนโรงเรียนบุษราครซึ่ง พื้นที่บริการของเราคือบ้านนาห้างและบ้านโนนศาลา นะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ ให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานมาให้คณะครูทางเรียนบุษราครได้อบรมสั่งสอนนะครับ
โค้งให้มันซื่อๆกันลูกมันจะงาม
ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการอาจจะเป็นได้ด้านการกีฬาเราก็ไม่แพ้ใครนะครับ อ่ามาแล้วครับผู้ถือป้ายโรงเรียนนะครับเด็กหญิงพิสมัยศรีงามหรือหญิงไทยเพชรเรียนอยู่ชั้นป ห้า และเด็กหญิงพิชยาสุราช นะครับเด็กหญิงนิวชั้นป ห้า ดรัมเมเยอร์หมายหนึ่งเด็กหญิงชัชวอนมือดี เด็กหญิงเอิญชั้นป สี่ขออนุญาตรับโทษที่ ก็อยู่เสียงมันคุยคนที่หลายเดียวดรัมเมเยอร์หมายสองเด็กหญิงกัญญาพัฒน์เชิดทองชั้นป หก หมายสามเด็กหญิงวรัญพัฒน์เรือเนตรชั้นป หก
เข้าหัว
หมายสี่เด็กหญิง
แต่ว่า
ณัฐมนต์ศิลป
ยังก็โค้งไปทางมาได้ลูกเขา
ชั้นป หก
โค้งไปหาแม่
และหมายห้าเด็กหญิงออนนภาคำสุขชั้นป หก ตอนนี้กำลังโค้งกลับเข้ามานะครับ
ตัวยางพอตอนนั้นต้องมีสิบ
กำลังจะผ่านหน้าประธาน
สี่นี่ ที่น้ำเงินยางพอทันเลย
สวยงามมากครับแถวเป็นระเบียบมากครับสวยงามตั้งแต่ขบวนถือป้ายขบวน คทาดรัมเมเยอร์ขบวนธงชาติธงโรงเรียนธงชาติ
อ้าวก็สิมานี่ตัวหลัก
และขบวนตามด้วย
อ่าเอาสี่นาที
พานพุ่มเงินพุ่มทอง ศรีราชมนศิลปกิจ หมายห้าเด็กหญิงพรนภาไทย ผ่านนะครับขบวนตรงหน้าผ่านบริเวณหน้าห้านะครับไปแล้วไปตามมาด้วยขบวนความพุ่มสีพุ่มทอง นะครับ ติดตามมาด้วย ป้ายพระบรมฉายาลักษณ์ ครับและติดตามไปด้วยขบวนเศรษฐกิจพอเพียง และ ผู้ถือป้ายนำขบวนนักกีฬาสีน้ำเงินเข้าสู่สนาม เด็กหญิงประกาศนีบัวชูอนุบาลสอง ประภากรเด็กหญิงปฐมาพร เหล่าวงปหนึ่งและเด็กหญิงการ พิชยาเกษมสุขชั้นปสองและขบวนนักกีฬาสีน้ำเงิน
เอาเร็ว
ตามมาด้วยผู้นำนักกีฬาสีแดงเข้า เด็กหญิงไอรดาไพรชน
โอ้ยรองเท้าเสือ
เด็กหญิงปิยนัชชาจันทิง เด็กหญิงมณิสราไพรชน และเด็กหญิง